วัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลั่าเพลิน OFFlClAL นะครับ พบพ้อกับบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ ก็มาฮอดนี่ก็ฮอดบ่ายแล้วนะครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้นะครับ วัดอิหยังบัวขาวนี่ล่ะพี่น้อง ทันได้เบิ่งอยู่ นี่นะครับ ผู้คนก็มาจับจองสาดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ารถหมอลำอยู่ฝั่งทางพู้นนะครับ พอดีผมย่างมาเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาเคลียร์เจ้าของให้มันเรียบร้อย เดี๋ยวว่าสิโทรหาลูกแหล่นะครับ ทันตื่นไป เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งพื้นที่ไปก่อนนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ของช่อง นี่นะครับ วัดสามัคคีธรรมบัวขาวนะครับ มื้อนี้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ปักหมุดมาได้นะครับ ไผอยู่ใกล้ๆ งานก็ค่อนข้างใหญ่เติบนะครับ ของขายหลาย เสียงหยังน้อ โจงๆ เชงๆ อยู่พู้น เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งนะครับ งานก็ซอกซอยบ่หลายนะครับ อากาศตอนนี้น่าสิ 20 กว่าๆ นะครับ องศา บ่ร้อนนะครับ หนาว เมื่อคืนนี่ 17 องศานะครับ เล่นอยู่ศรีสะเกษ อืม บัดใดแท้มาแอบอยู่พี้นะครับ พวกร้านขายของ พวกไอ้ของเล่นนะครับ งานนี้งานหยังน้อ แต่ว่างานใหญ่มากนะครับ
วิ่งได้เท่าไหร่นะ วิ่งได้เท่าไหร่นะ
เกิบคู่ละ100เกิบมือสองนะครับ โอ้โฮ ของขายหลายแรงนะครับงานนี้ อันนี้ร้านหยังน้อ ร้านหมอลำซิ่งบ่ นะครับ ร้านอีกร้านหนึ่ง น่าจะเป็นร้านคอนเสิร์ตนะครับ โอ้ มันยาวเติบอยู่เดะนี่พี่น้อง บ่แม่นว่า บ่ไกลนะครับ <coughs> ป๊าด กว่าสิย่างสุดสิบ่ครบ10 นาทีพู้นติ ของขายหลายมากนะครับ เฮ้ย สัตว์เลี้ยง อยากเลี้ยง แต่ก็ไม่มีบ่อนเลี้ยงนะครับ
ไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทอร่อยสะอาดปราศจากสาร เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญ
ผลหมากรากไม้มี
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้
โอ้โฮ
100%และลูกชิ้นปลา 100%ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทเราขายเพียงไม้ละ3 บาท
ย่างมาพี้ ยัง บ่ทันสุดทางเลยนะครับ ระยะน่าสิเป็นกิโลนะครับ ร้านขายของ อื้อฮือ พี่น้องข้อยสะออนบ่อนขายของอีหลีนะครับ น้อยงานมากที่จะ มีของขายเยอะขนาดนี้นะครับ โอเค สุดแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ป๊าด ว่าแม่นสิบ่สุด อ่านป้ายก่อนงานอิหยังนะครับ พิธีฉลองอิหยังนั่นน่ะ แนมบ่เห็นนะครับ เต็นท์บังนะครับ โอ้ ยังมีฝั่งพู้นอีกนะครับ ฝั่งพู้นแต่ว่ายังบ่ทันได้ ตั้งร้านนะครับ ของก็สิมีประมาณนี้นะครับ ทั่วพื้นที่ คลิปนี้สิลงไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ